สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับบิวจาก Metafxclub นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับตัวหนึ่งที่จะมาช่วยนะครับมือใหม่นะครับในวงการการเทรดนะครับ MT4 MT5 นะครับผม Forex หรือ CFD นะครับทำให้ช่วยเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็คือตัว MetaSmart Panel นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้กันนะ ด้วยตัว MetaSmart Panel เนี่ยจุดประสงค์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้กับมือใหม่ทุกท่านนะครับผมคือราคามันก็ ย่อมเยานะครับผมแล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่ครบครันนะครับผมสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมหรือมือเก่าก็ใช้ได้นะครับผมใช้งานง่ายเนาะ ครับเรามาดูเนื้อหาครับวันนี้เราจะสอนอยู่ 2 เรื่องก็คือเรื่องของฟังก์ชันบน MetaSmart Panel นะครับกับวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนั่นเองนะครับมาดูกันว่า Panel ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมฟังก์ชันMetaSmart Panel นะครับผมอย่างแรกก็คือมี Data Info นะครับมีข้อมูลต่างๆบนหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นBalance Equity Drawdown นะครับ Profit นะครับผมอันดับ 2 ก็คือ Signal นะครับดูแนวโน้มเทรนด์นะครับผมใน 7 Time Frame ได้นะครับอันดับ 3 ก็คือเปิดออเดอร์ได้ทุกรูปแบบนะครับ Buy Sell Buy Stop Sell Stop Buy Limit Sell Limit นะครับผมเปิดง่ายด้วยนะครับแล้วก็มีการคำนวณ risk ให้แบบ auto เลยนะครับคือมี 2 โหมดเป็น risk ก็ได้เป็น lot ก็ได้นะครับสามารถตั้งค่า Take Profit Stop Loss ได้เป็นหน่วย pip นะครับผมหรือเรามีฟังก์ชันพิเศษครับก็คือตั้งค่า Take Profit Stop Loss จากเส้นลายนะครับใครที่ไม่ชอบในการกรอกนะครับ50 pip 70 pip สามารถใช้เส้นลายของเรานะครับลากไปวางบนหน้าจอแล้วกด buy ได้เลย Take Profit Stop Loss จะไปอยู่ตรงจุดลายนะครับที่ท่านลากไป นะครับลำดับต่อมาคือมีฟังก์ชัน Trailing Stop ครับก็คือฟังก์ชันนะครับผมการ นำ stop loss มาบังหน้าทุนนะครับผมก็จะประกอบด้วย trailing start trailing step trailing stop นะครับผมประมาณนี้เพื่อป้องกันทุนเนาะแล้วก็ยังมีฟังก์ชัน pivot line นะครับคือพอกดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างแนวรับแนวต้านของวันก่อนหน้าให้นะครับผมแล้วก็มีการวาดฟิโบนัชชีนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะตีตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้บนหน้าชาร์ตของคู่เงินได้เลยโอเคไหมครับงั้นเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับข้อดีของตัว MetaSmart Panel ตรงนี้นะครับคือ 1 เราสามารถซ้อมนะครับผมการเทรดบนกราฟจำลองได้นะครับก็คือการ backtest ตัวของ MetaSmart Panel เนี่ยพอได้ไปเราสามารถกด backtest นะครับเมื่อกด backtest อันนี้ผม backtest คู่ทองนะ XAU USD นะ backtest คู่ทองเห็นไหมครับเมื่อ backtest คู่ทองเสร็จแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะ เนี่ยครับ มีหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ย MetaSmart Panel ดูข้างบนตรงนี้เป็น balance ครับเห็นไหม ตรงนี้เป็น balance นะครับเรียกเงินต้นมานะครับผมเรียกเงินต้นมา นะครับ ต่อไปนะครับ ผมเรียกตัว profit นะครับผมเรียกตัว profit มาโชว์นะครับ เป็นหน่วยเหรียญแล้วก็เรียก drawdown นะครับ ผมเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็มีการนับนะครับ ผม order buy กี่ order แล้ว order sell กี่ order แล้วนะครับ แล้วก็มี profit เฉพาะ symbol ครับ profit เฉพาะ symbol เนี่ยหมายถึงว่าprofit นะคู่เงินนั้นๆที่เรากำลังเทรดอยู่ เช่นตอนนี้เราเทรด XAU USD นะครับ มันก็จะเรียกprofit ของคู่ทองมาใช้คู่เดียว แต่ profit ข้างบนเป็น profit รวมครับ เป็น profit ของทั้งพอร์ต บางทีเราเทรดคู่อื่นด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะมาตรงนี้นะครับผม โอเคไหม ต่อไปเป็นลำดับของ Signal ครับ ตัว Signal Trade ตรงนี้ครับ ใช้งานตั้งแต่ Time Frame 5M 15M 30M นะครับ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 1 วัน แล้วก็1 week โดยSignal ตรงนี้นะครับ มันเกิดมาจากเส้น moving average 3 เส้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวผมกด stop สักครู่เวลาจะ back test เนาะเวลาเราตั้งค่าตัว MetaSmart Panel ครับ input ภายในเนี่ยมีsymbol custom ตรงเนี้ยเราสามารถใส่ได้ เช่น เราอยากจะเอากราฟไปลง EU แต่ว่าอยากเทรดคู่อื่นเนี่ยเราก็ใส่ตัว symbol เนี่ยเป็นคู่อื่นได้ แต่โดยปกติครับเราจะไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าเราก็อยากจะลงกราฟไหนแล้วก็เทรดกราฟนั้นนะเนาะเออนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น moving average fast medium slow สามารถปรับได้ครับ ผมตั้งค่าพื้นฐานให้เป็น 5 20 100 นะครับ ความหมายก็คือเหมือนเราเอา moving average ลงไปบนกราฟเลยนะครับ เหมือนเราเอา moving average ลงไปบนกราฟเลยอย่างนี้ นะครับ ผมเป็น 5 อย่างเงี้ยนะครับ ผม5เป็นสีเขียว นะครับ ผม5เป็นสีเขียว แบบด้านหลังนี้เลยนะครับ ผมอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอันเป็น exponential นะครับ ผม เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้กด stop แล้วเส้นมันขึ้นแล้วนะครับ ผม นี่นะครับเห็นไหม moving average 100เป็นสีแดงถูกแล้ว moving average 5เป็นสีเขียวครับ แล้วก็ moving average นี่เป็นสีเหลืองเนาะ20แบบนี้นะครับสามเส้นนะครับเมื่อ moving average ทั้งสาม period เนี่ยนะครับ ผมเรียงกันนะครับ ผมเช่นตรงเนี้ย นะครับผมเขียวเหลืองแดง ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นช่องสีเขียวนะครับ ผมให้เราได้เห็นกัน นะผมในตัว MetaSmart Panel แต่ถ้าเกิดว่ามันเรียงลงนะครับ ผมเป็นแดงเหลืองเขียวมันก็จะกลายเป็น ช่องสีแดงนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะสรุปมาจาก7 time frame ให้เราได้เลือกใช้กันนะครับ ก็คือดูแนวโน้มคร่าวๆนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ประกอบกับระบบเทรดที่เรามีอยู่แล้วได้เลยนะครับผมโอเคไหมinput ต่อไปมีอะไรครับ input ต่อไปเป็น Fibo level ครับ Fibo level เนี่ยนะครับผมตีเป็นเส้นมาตรฐานให้ก็คือเส้นศูนย์นะครับ23.8 นะครับ50 81.6 100 127 นะครับผมแล้วก็161.8 แล้วก็200นะครับสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น max lot ของแต่ละโบรกเกอร์ครับ ถ้าเกิดว่ามันเกินเราเทรด risk แล้วมันเกิน max lot เนี่ยมันจะ อยู่ให้ที่ max lot นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโบรกไหนไม่ได้จำกัดอะไรล็อตเนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นไปก็ได้นะครับผมเอาไว้กันเฉยๆโอเคไหมครับ Input ก็มีเท่านี้นะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test ฟังก์ชันภายในกันดีกว่านะครับ เอาเป็นแบบ simulation test ก่อนนะครับ เวลาเราจะฝึกเทรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ได้ เวลาเรา back test นะครับ ผมเราก็เลือกคู่เงินที่เราอยาก back test เราก็มาลองนะครับ นะครับ กราฟมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้รอ waiting แป๊บนึงครับ มันจะสรุป ตรงนี้มาให้ นะครับ ผมมาแล้ว MetaSmart Panel Balance 10,000เหรียญนะครับ ผม Profit เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้นะครับ Signal มันก็เป็นทั้งเขียวทั้งเหลือง เราก็ดูแนวโน้มแล้ว โอเค ใน time frame กลางๆเนี่ยแนวโน้มมันยังเป็นสีเขียวนะครับ แต่ใน time frame week มันเป็นขาลงนะครับผม อันเนี้ยก็สามารถผสมกับระบบที่พี่ๆทุกคนมีอยู่แล้วได้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการซื้อขายกันก่อน อย่างแรกเลยครับ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของล็อตเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้นะครับ มันคือแถบการเปิดและปิดออเดอร์นะครับผม ซึ่งตรงนี้ง่ายมากเลยครับ ถ้าเปิดออเดอร์กด buy นะครับ ถ้าอยากปิดออเดอร์ buy ตรงนี้กดกากบาทข้างขวา ที่เหลือเหมือนกันเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็น pending order แล้วเรามาลองเปิดออเดอร์ buy นะครับผมเป็น1ล็อต เป็น1ล็อตทองดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว result ด้วย1ล็อตทอง ตรงนี้เป็น fix lot นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ ถ้ากดเนี่ยจะกลายเป็นระบบ risk management นะครับ ก็คือปิดออเดอร์เนี้ยแค่1%อะไรแบบนี้นะครับผม แต่อันนี้เราทำเป็นเท่าไหร่ครับ1ล็อตไปก่อนนะครับ สมมติว่าเราจะเปิดออเดอร์ buy นะครับผม การตั้ง take profit stop loss ตรงนี้ต้องใส่เป็น pip นะครับ ในคู่ทองเนี่ยจะเป็น 2,000 pip Take profit 1,000 pip นะครับ นี่แล้วก็กด buy ครับ เห็นไหมครับ เรามีออเดอร์มาแล้ว1ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ buy มาแล้ว1ออเดอร์นะครับ สมมติเราอยากจะเปิด sell ล่ะนะครับเมื่อลงเนี่ยกราฟลงแล้วเปิด sell เบิ้ลไปเลย2ออเดอร์ แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะมี profit ตรงนี้มาให้ดูครับ เห็นไหมเพราะถ้าเกิดว่า profit เนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยก็คือติดลบนะครับ ถ้าเกิดว่ามันกำไรอยู่ก็คือเป็นสีเขียว ประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ดอดาวนะครับ ดูตรงนี้ดอดาว7%นะครับผมมากสุดนะ มันเป็น maximum drawdown นะครับ ก็มากสุด7%นะครับผมอะไรประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราปิดนะครับ เราถ้าเกิดเราอยากจะปิดแยก type นะครับเราก็ปิดกากบาทตรงนี้ก็ได้ครับ กดเนี่ยครับผมปิดออเดอร์ buy และปิดออเดอร์ sell แบบนี้นะครับ ปิดออเดอร์ sell ปั๊บ โอเคไหมนี่ก็คือการปิดออเดอร์แล้วนะครับ ข้างบนก็จะบอกว่า อ๋อ maximum drawdown ที่เราเคยเจอไปนะครับ relative drawdown ของเราเนี่ยคือ 13%นะครับผมก็จะบอกนะครับผมตัว drawdown ทีนี้ตอนนี้เราเปิดออเดอร์เป็น1 lot size เนาะเราดู lot size ดีๆนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นระบบ risk นะครับ ผมบอกว่า เฮ้ย ถ้าผมอยากเปลี่ยนเป็น risk ล่ะ แล้วออเดอร์หนึ่งปิดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอะไรเงี้ยนะครับผมเราจะทำยังไง ก็กดตรงนี้เป็นระบบ risk นะครับผมแล้วกด buy กับ sell อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนจะเห็นว่าระบบ risk เนี่ยทำให้ตัวหลอตนะครับผมที่เราเปิดออเดอร์เนี่ยลดลงเห็นไหมครับจาก1หลอตเหลือ 0.05 หลอตนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น 1โอเคไหมครับผมวิธีการใช้งานใช้แบบนี้นะครับหรือจะกดปุ่ม close all ไปเลยก็ได้ครับ ถ้าเรากดปุ่ม close all ปุ๊บเราก็จะปิดทั้งฝั่ง buy ทั้งฝั่ง sell โอเคไหมครับ ต่อไปนะครับในฟังก์ชัน buy sell มีอะไรที่น่าสนใจครับ คือปกติเนี่ยเราเนี่ยจะต้องกรอกตัว1,000 pip 2,000 pip 50 pip เข้าไปในกล่อง TPSL ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจกรอก ใครขี้เกียจกรอก นะครับผมอย่างสมมติกลับไปเป็น fix lot เพราะผมขี้เกียจกรอกแล้วมีระบบเส้นไหมมีครับ กดตรงนี้ครับ ปุ่ม TP นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม SL ตรงนี้เห็นไหม พอกดปุ๊บนะครับผม มันจะมีคำขึ้นมาว่า line is working นะครับ ก็คือเส้นเนี่ยมันทำงานอยู่ เห็นเส้นตรงนี้ไหม ตอนนี้เรามีเส้น take เขียวนี่คือ take profit แดงนี่คือ stop loss นะครับผม ถ้าเราจะเปิดออเดอร์เนี่ย ตอนนี้เราจะเปิดเลยเนี่ย กด buy ครับปั๊บ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เห็นไหม ตัวเส้นนะครับผม TPSL มันเกิดขึ้นด้านบนนะครับผม นี่เห็นไหม1หลอต TPSL เนี่ยไหม TPSL มันก็จะเกิดขึ้นตามเส้นที่เราวางเอาไว้ กดมาอีกทีนะครับ buy 1หลอต เห็นไหมครับ เราก็ลากเส้นตรงนี้ เราอยากทำ TPSL ตรงไหนแล้วก็ลากเส้นไปเปิดออเดอร์ได้เลยนะครับผม โอเคไหมทีนี้ฝั่ง sell ครับ เราก็ต้องกลับลงมาเนาะ ตัว TPSL เนี่ยนะครับผม ตัว TP เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ข้างล่าง SL ก็ต้องอยู่ข้างบนนะเราก็เปิดออเดอร์ sell เนี่ยเปิดออเดอร์ sell 2ออเดอร์นะครับผม เห็นไหมเปิดออเดอร์ sell อีก1ออเดอร์ อ่ะเนี่ยมันก็จะอยู่ตามเส้นที่เราทำแล้วก็กดปิด อ่ะแบบนี้นะครับใช้งานไม่ยากเลยโอเคไหมครับ นี่คือวิธีการเปิด buy เปิด sell นะครับผมแล้วก็เนี่ยเรื่องของ risk มันก็ใช้งานได้นะครับผมลองทดสอบให้ดูเมื่อเราปรับ risk นะครับผม buy sell เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้มันมีแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราใส่อะไรผิดไปเช่น ตอนนี้ take profit เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็ stop loss มันอยู่ข้างบน มันเปิด sell ได้แต่เปิด buy ไม่ได้ถูกไหมเราลองกด buy ดูเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองกด buy ครับใน journal จะแจ้งเตือน error ครับว่าเฮ้ยมันเปิด buy ไม่ได้นะ เพราะว่า TP กับ entry point เนี่ยมันไม่ตรงกัน มันก็จะแจ้งเตือน error มาที่หน้าจอเราเลยนะครับ แต่นี่เวลามัน back test มันก็จะแจ้งเตือนไปที่หน้า journal อ่ะเดี๋ยวเราปิดก่อน อ่ะปิดเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือฟังก์ชันการเปิด buy เปิด sell ปกตินะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบฟังก์ชันของ trailing stop กันดีกว่านะครับฟังก์ชัน trailing stop เนี่ยประกอบด้วย 3 อย่างนะครับทำไมผมถึงมาทดสอบฟังก์ชัน trailing stop ก่อน คืออยากให้เห็นว่ามันมีการนำ stop loss ไปบังทุนได้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปทดสอบพวกbuy stop sell stop ให้อีกทีนะครับ trailing stop เนี่ยคือฟังก์ชันที่ทำให้ stop loss เนี่ยเลื่อนไปถ้าเรามีกำไร สมมุติว่าตอนนี้กราฟมัน buy อยู่อ่ะสมมติเรา buy สมมติว่าอ่ะผมทำให้กราฟช้าลงนิดนึง ตอนนี้ผมมองแล้วเฮ้ยโอ้โหผมใส่ risk 5%เลยนะครับ กด buy แล้วยังไงกราฟเนี่ยก็ขึ้นนะครับ เรามองยังกราฟก็ขึ้น แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาเฝ้าจอ ผมเปิดออเดอร์ไว้แล้ว แต่ผมอยากให้ตัวtrailing เนี่ย stop หรือว่า stop loss เนี่ยมันเลื่อนตามกำไรของผมไปนะครับ เราก็ต้องวัดก่อนนะครับ trailing start นะครับ เราตรงนี้ใส่เป็นเลขเนาะเป็นหน่วย pip นะครับ start ตรงนี้เป็นหน่วย pip นะครับ ความหมายของ trailing 3อย่างคืออะไรนะครับ เรามี trailing อะไรบ้าง เรามี trailing start เนาะ เรามี trailing stop แล้วเราก็มี trailing step นะครับผม ความหมายของสามอันนี้ trailing start ก็คือกี่ pip นะครับ กี่ pip ที่ทำให้ trailing stop ทำงาน นะครับ อย่าเพิ่งงงนะใจเย็น กี่ pip นะครับ ที่ทำให้ trailing stop ทำงาน trailing stop คือการย้าย นะครับผม SL นะครับผมห่างจากราคาปัจจุบัน เห็นไหม ย้ายแนวห่างจากราคาปัจจุบัน เช่น ผมบอกว่า เนี่ย เอา cursor มาวัด ขึ้นมาสักเนี่ย1,000 pip แล้วกัน ถ้าขึ้นมาสัก1,000 pip เนี่ยเขาให้ trailing stop ทำงาน นะครับผมขึ้นมาสัก1,000 pip ก็ให้ trailing stop ทำงานผมกดเลย1,000 pip แล้วทีนี้ trailing stop ก็คือห่างจากราคาปัจจุบันเท่าไหร่ แล้วก็ห่างสัก500ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเว้นระยะห่างแบบ ขึ้นมา1,000ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราบอก500ก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็คือพอมันขึ้นมาถึง1,000ปุ๊บ มันจะย้าย stop loss เนี่ยมาตรง500ตรงนี้นะครับผม โอเคไหม แล้วก็step ที่เหลือคือ ถ้ากราฟขยับขึ้นไปอีกนะครับผม ทุกๆกี่ pip ให้ trailing stop ให้ตัวเนี้ยขึ้นเลื่อนขึ้นตามไปเรื่อยๆเราก็จะใส่สัก100 pip นะครับผมแล้วก็กด on พอใส่เสร็จแล้วก็กด on นะครับผม เดี๋ยวเราสักประมาณ1,000 pip นะครับผม เนี่ยเรานับจากราคาปัจจุบันเนาะ1,000 pip ก็น่าจะประมาณ ตรง นี้ครับผม แล้วเดี๋ยว stop loss มันก็จะเลื่อนตามมา โอเคไหม เห็นไหมอ่ะ trailing stop นะครับผม stop loss เลื่อนตามมาแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมมันจะเลื่อนห่างจากราคาปัจจุบันนะครับผม สมมุติว่าตรงนี้1,000นะครับ มันจะเลื่อนห่างจากราคาปัจจุบันนะ เช่น สมมุติว่าผมปรับเป็น500เนี่ยมันครึ่งหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าผมปรับเป็น800แล้วบอกห่างจากราคาปัจจุบัน800แสดงว่ามันบังทุนเท่าไหร่ครับ บังทุน200นะครับ ห่างจากราคาปัจจุบันนะครับ ผมไม่ใช่ราคาเปิดนะครับ trailing stop คือห่างจากราคาปัจจุบันไม่ใช่ราคาเปิด ถ้าเราขึ้นมา1,000เนี่ยเราอยากได้1,000แล้วเราบอกว่าเราอยากได้บังทุน700เอามาบังทุน700 pip แสดงว่าผมต้องใส่เท่าไหร่ ผมต้องใส่300ถูกป่ะครับ ผมต้องใส่300เพราะว่าตรงนี้มัน1,000ไง แล้วผมบอกผมอยากได้กำไรตรงนี้เป็น700นะครับ700นะครับ แสดงว่าผมต้องใส่ trailing stop ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ300เนาะ เพราะมันอิงจากราคาปัจจุบันไงอิงจากราคาด้านบนลงมานะครับ อิงจากราคาปัจจุบัน นะครับผมโอเคไหมตรงนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือวิธีการใช้ trailing stop นะครับใช้แล้วมันก็จะปิดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับต้องฝั่ง buy ฝั่ง sell โอเคไหมครับผม นี่คือฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ trailing stop ก็คืออัตโนมัตินะครับผมในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวของbuy stop sell stop กัน เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าฟังก์ชัน buy stop sell stop เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่ เปิด pending order ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน ซึ่งเราต้องมีราคาราคาหนึ่งครับ ก็คือตัวราคาที่เราจะให้มัน pending order ไว้ ซึ่งราคา entry price ตรงนี้เราไม่สามารถใส่เป็น pip ได้นะครับ ต้องใส่ราคาเป็น price level หรือแบบ 1.2738 นะ สมมุติว่าราคาทองเนี่ย สมมติผมหน้าไว้ตรงนี้นะครับ สมมติราคาทองเนี่ยเราอยากตั้ง pending order ไว้ที่ตรงนี้หนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ1251.6อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ตัว entry price ตรงนี้1251.6อย่างเงี้ยครับผม แล้วเราก็เปิด order buy แปะเข้าไปนะครับผมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ order buy ขออภัยเพจbuy stop แล้วก็ buy stop ตรงนี้เข้าไปเนาะ1211251.6เราก็จะได้ order buy stop ตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น buy limit ครับ เงื่อนไขของการทำ buy limit เนี่ยก็คือราคา buy ที่เราตั้งไว้มันจะต้องต่ำกว่าราคาปัจจุบันเนาะอย่างเช่นตรงเนี้ย12นะครับ1205.2อ่ะเราให้มันตั้งข้างล่าง1205.2เราก็ตั้งเป็นอะไรครับ1205.2ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด buy limit เอาไว้ มันก็จะมาสตาร์ตตรงนี้เห็นไหมครับเวลาเราจะปิดแล้วก็กากบาทตรงนี้ให้เรียบร้อยในฝั่ง sell เนี่ยก็จะมีความคล้ายกันนะครับผมในฝั่ง sell ก็จะมีความคล้ายกันอยู่นี่ครับมันตั้งเป็น sell stop ตรงนี้ แต่ถ้าเราเกิดว่าเรากดแบบเรายังไม่ได้เปลี่ยนราคาแล้วเรากด sell limit ตรงนี้มันจะ error นะครับ โดยที่มันจะแจ้งเตือนนะว่าไม่ได้นะ ราคา entry price เนี่ยมันน้อยกว่าราคาปัจจุบันที่เป็น current price ไม่ได้ เพราะว่าตัว sell limit เนี่ยมันจะไปต้องไปตั้งข้างบนถูกไหมดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น1250อะไรอย่างเงี้ย1250แล้วก็กด sell limit อีกทีมันก็จะเปิดขึ้นให้นะครับผมแบบนี้โอเคไหมครับ ทีนี้ฟังก์ชันที่น่าสนใจของตัว stop กับ limit เนี่ยคือฟังก์ชันเส้นเหมือนกันครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจกรอกนะครับ แล้วก็กดเส้นมาเลยเนี่ยกดเส้นมาเลยนะครับไม่ว่าจะ3เส้น2เส้น เราอาจจะเอา2เส้นก็ได้นะครับผมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทำฝั่ง buy ก่อนนะผมอยากได้ pending order ตรงนี้นะครับผมโดยที่ take profit เนี่ยผมขอเป็น500แต่ว่า stop loss เนี่ยผมขอเป็นเส้นนะเออเป็นเส้นตรงนี้แล้วกัน ผมก็กด buy stop ไปครับแปะนะครับเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมมันตั้ง buy stop ที่เส้นตรงนี้จริง ๆ นะครับผม แล้วก็ stop loss ก็คือใช้รวมกันได้ครับ อันนึงอาจจะเป็น pip อันนึงอาจจะเป็น line is working ตรงนี้ก็ได้นะครับผมโอเคไหมประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปเราลองทำเป็นbuy limit ดูครับอ่ะอย่างนี้ buy limit เราเปลี่ยนบ้างเอา stop loss เป็น 2,000 pip แล้วก็ตรงนี้เป็น line นะครับอ่ะเอา line ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปครับ buy limit แปะ เห็นไหมเปิด buy limit แล้วเราปิดอ่ะนะครับผมอาจจะเป็น fix lot บ้างนะครับ เมื่อกี้เป็น risk ไปเยอะแล้วนะครับ เอาเป็น fix lot บ้าง fix lot 1 lot นะครับผม fix lot 1 lot เอาจุดเข้านะครับ เส้นเหลืองจุดเข้ามาอยู่ข้างล่างนะครับทำ sell stop กันดีกว่า take profit ก็ต้องอยู่ข้างล่างด้วยนะอ่ะทีนี้เราทำเป็นเส้นหมดเลย ระบบเส้นหมดเลย stop loss อยู่ข้างบน ก็กด sell stop ครับ เปิดออเดอร์ไหมออก1 lot นะ sell stop โอเคไหมเนี่ย เปิดอ่ะทีนี้ทำ sell limit ครับ sell limit จะต้องราคาสูงกว่าเนาะ sell limit นะครับ ต้องราคาสูงกว่าราคาปัจจุบันนะครับ ราคาตัว line price ตรงนี้แล้วก็ sell limit ลงมาแป๊บเห็นไหมครับ ก็ ตรงฟังก์ชันปกตินะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตัว trailing stop นะครับผมให้มันทำงานว่าเราอยากได้แบบไหนนี่ก็คือฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปเราเอาเส้นออกก่อนเราเส้นออกก่อนแล้วก็ลบนะครับ delete pending order ลงไปนะครับผม ในส่วนต่อไปเนี่ยฟังก์ชันพิเศษแล้วก็คือฟังก์ชัน pivot line นะครับ pivot line เนี่ยนะครับผมเราตั้งค่ามาเป็นเส้น pivot ของ 1 day เราจะเอาราคาของ 1 day เนี่ยมาทำสูตร pivot นะครับผมแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็น 9 เส้นนะครับผมเส้นแนวรับแนวต้าน 9 เส้นเนี้ยเกิดจากลักษณะของแท่ง day โอเคไหมนะครับผมมี Fibo เหมือนกันครับแต่ Fibo ก็เราเอาขึ้นมาหน้าจอนะครับทุกคนก็สามารถลากตีตรงนี้เองได้เลยว่าชอบแบบไหนนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นเส้นมาตรฐานถึงความถึง 200 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเพิ่มก็ไปเพิ่มที่ input ที่เราบอกโอเคไหมครับ เนี่ย นะครับผมสามารถไปทำที่ input ที่เราบอกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเอ้ยอยากได้ 261.8 อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เพิ่มเป็นคอมมานะครับ ใส่คอมมานะ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับแล้วก็2อะไรครับ 61.8อะไรแบบนี้นะครับผมโอเคไหมทีนี้เรามาลองเทรดในคู่ BTC กันแบบคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับผม ฟังก์ชันใช้งานได้ นะครับผมเอาคู่ BTC มาชื่อ MetaSmart Panel นะครับ ชื่อ MetaSmart Panel ลืมเอา EA มาลงนะครับผม โอเค MetaSmart Panel เจอแล้วครับ แบบนี้นะครับ เรามาลองคู่ Bitcoin นะ คู่ Bitcoin เราก็เอาเป็นหลอตสัก 0.1 หลอตแล้วกันนะครับผม ตอนนี้คู่ Bitcoin ยังเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับผมถึง 4H 1 day อะไรยังไม่รู้แต่ว่า time frame เล็กเนี่ยเริ่มเป็นขาลงแล้วนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นไปทางแนวขาลงเนาะผมจะเปิดเป็น pending เป็น ไอ้นี่ก่อนละกัน คือบางคนเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนคู่เงินเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าจำนวน pip หรือว่าจำนวนอะไรของแต่ละคู่เงินมันไม่เท่ากันอย่างบิตคอยเนี่ยบางทีมันเป็นหมื่นหมื่น pip แสน pip เลยนะครับผมเราไม่รู้ไงว่ามันคือเท่าไหร่ดังนั้นอะฟังก์ชันใช้เส้นเนี่ยจึงมีประโยชน์มาก อย่างเงี้ยครับผมอยากจะเปิด sell อ่ะสมมติเปิด sell ผมก็ต้องเอา TP ลงมาข้างล่างเนาะ เปิด sell อย่างเงี้ยผมก็เปิดกด sell ได้เลยเนี่ยครับเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับ เปิด sell แหละ เออนะครับผมเปิด sell อีกออเดอร์หนึ่งอ่ะเปิด sell สองออเดอร์ละ เห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับ ส่วนหลอตเราก็เป็น 0.1 หลอตนะครับผมเนี่ยเห็นไหม หลอตเราก็เป็น 0.1 หลอตนะครับ ถ้าผมบอกว่าผมอยากเปลี่ยนเป็น risk management ล่ะสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น risk 1%อ่ะเป็น risk management 1%ผมก็กด sell นะครับก็เปิดหลอตเป็น 0.28 นะครับ 0.28 ซึ่ง 0.28 ตรงนี้ถ้าเกิดว่าโดนเห็นไหมโดน stop loss มันก็จะอยู่ที่อะไรครับ ประมาณ 96.93 เหรียญก็ประมาณ 1%นะครับ 1%ของพอร์ต เพราะว่าพอร์ตเรามี 9,600 เหรียญนะครับผมแบบนี้โอเคไหมครับเออนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานนะครับผมสมมติว่าเราปิดแล้วเราไม่อยากเล่นฝั่ง sell แล้วเราปิดออเดอร์ให้เรียบร้อยเราเล่นเป็นpending order เป็น sell stop เห็นไหม sell stop ตรงนี้ TP มากกว่า entry price ก็เปิดไม่ได้นะครับเนี่ย TP มากกว่า entry price อ่ะเราตัว entry price แล้วก็ออกมา sell stop เนี่ยเราก็ใส่ entry price ด้วยไหมถ้าเกิดเรามี error เงี้ย sell stop เราใส่ตรงนี้นะ เออแล้วเดี๋ยวเรากด list อ่ะ stop ตรงนี้ลงไป อ่ะแล้วก็จะมี order stop อยู่ตรงนี้นะครับ sell stop อ่ะโอเคไหม sell stop อยู่ตรงนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราปิด sell stop ก่อน เราคิดว่ามันจะวกขึ้นมาเราเล่นเป็น sell limit ไหม เล่นเป็น sell limit อย่างนี้ เห็นไหมครับ sell limit ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับวางเส้นผิดนะมันก็จะมี error ขึ้นมาเนาะอย่างอันนี้ไป TP ไปข้างบนอย่างเงี้ยเราเปิด sell เห็นไหม error TP มากกว่า entry price นะครับ เกิด error ตรงนี้มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมไม่ให้เราพลาด โอเคไหมครับเออตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับผมหวังว่าทุกๆคนคงจะชอบนะครับตัว MetaSmart Panel นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมทางบริษัทMeta Smart นะครับ หรือว่าเพจ Metafxclub 56 ของเราเนี่ยให้บริการเทคโนโลยีนะครับผมในตลาดทุนที่หลากหลายนะครับ สามารถทำindicator นะครับผม EA นะครับในตลาด Forex ในตลาดหุ้นนะครับผมบน Trading View บนคริปโตนะครับผม บนbinary option นะครับผมเรามีบริการทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็เราบริการแบบ private นะครับผมรับรองเป็น VIP แน่นอนนะครับผมโอเค ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามสินค้าเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลย โอเคไหมครับ โอเคขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ